สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox Map สร้างเกาะนะครับผมวันที่ 20 นะครับผม ก็จะแบบเราก็อยู่ในการสร้างภูเขาไฟให้เต็มนะ วันที่ 20 แล้ว วันนี้ว่าจะอัดได้ถึงวันที่ 21 นะครับผม7วันเลย อัดรอบละ 7 วันไปเลยครับผมลากยาวนะ แล้วก็ไปตัดคลิปอีก หรือไม่ก็อัดถึงวันที่ 8 เลยครับผม วันนี้ว่างไง วันนี้เป็นวันหยุดครับผม วันนี้เป็นวันหยุดงานก็เลยว่างหน่อยครับผม ว่างทำคลิปหน่อย ก็เลยทำหลายๆคลิปซะเลย วันหยุดงานก็อัดคลิปสต็อกไปเลยครับผม สัก10คลิปนะ จะได้มีไว้ลงในวันที่ผมแบบทำงานนะ ถ้าวันที่ผมทำงานผมว่าจะแบบว่างๆก็จะทำสัก2คลิป1คลิปอะไรเงี้ยครับ มันจะได้มีคลิปแบบหมุนเวียนลงสต็อกตลอด จะได้มีคลิปลงช่องทุกวัน โอเคมาเราก็ขึ้นหลัก500แล้วนะครับ อะไรครับเนี่ย ตอนมืดแล้ว มันรับไม่ได้วะ งง อะไรวะ อ๋อ มันขาดได้หินนะนี่ คนฟ้าไม่ทันนะครับผม คนงานผมมันทำไม่ทัน ก็เลยต้องติดอยู่ที่ตรงนี้ยาวๆไปเลย ผมก็ต้องมาฟาร์มไม้เผื่อไว้เองนะ วันหยุดก็ไม่ได้พักนะครับผม ต้องมาทำคลิป ต่อ วันนี้อัด8คลิปไปเลยครับ ต้องขยันทำงานด้วยขยันทำคลิปด้วยโอ้โห ทำคลิปนี่ผมบอกก่อนผมไม่ได้อะไรเลยนะ ทำด้วยใจล้วนๆนะครับ ก็เหมือนได้เล่นเกมนั่นแหละมันก็ได้เวลาเล่นเกมพักผ่อนนั่นแหละครับ อ๋อ ฟาร์มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวภูเขาไฟลาวาเราก็เสร็จ <coughs> เพื่อ pickaxe เวล4ของเรา อ๋อมีกระตุกมีกระตุกนิดหน่อย มีกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ โอ้ติดโกล ฟันแล้วได้เงิน ดูคนพวกนั้นสิเขามีตังค์เป็น500,000กันเลยอ่ะ เรามีตังค์น้อยมาก <coughs> ฟาร์มไม่ถึงพัน ผมคิดไว้แล้วผมจะทำไอ้ไม้ให้ถึงพันแล้วก็ไปฟาร์มไอ้แร่หินต่อช่วยคนงาน จะได้ pickaxe เวล4ที คลิปนี้ต้องได้ pickaxe เวล4ไว้ เป้าหมายเป็นคลิปเป็นคลิปไปทุกคน ส่วนไอ้แถบภูเขาไฟนี้จะเสร็จ วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะน่าจะวันที่23 24เลย จะครบพันแล้วก็จะครบพันแล้วเว้ยทุกคน ไม่ทันงอกดีครับผม ผมก็เข้ามาฟาร์ม งอกไม่ทันอะ ฟาร์มจนงอกไม่ทันอะคิดเอา โอเค ต้นไม้ผมยืน1,000แล้วนะ ไม้แดงผมมี1,000แล้ว น่าจะเพียงพอแล้วแหละ ฟาร์มแร่ต่อ แต่แร่นี่ฟาร์มไวมากนะ แร่ต้องฟาร์มแป๊บเดียวเองจะมีพันแล้วทุกคน โคตรไว นี่ผมฟาร์มแป๊บเดียวเอง มันเร็วกว่าฟาร์มเมื่อกี้ผิดกับต้นไม้เลย เนี่ย มันเป็นเพราะคนงานผมทำช้าใช่ไหม เนี่ยผมมีพันแล้วเนี่ย แป๊บเดียว ต้นไม้ผมหล่นไปที่800แล้วเหรอ17มันใช้250ต้องให้มันไม่หล่นต้องให้มันไม่หล่นในที่800เลี้ยงเอาไว้เลี้ยงเอาไว้ โอเค พอผมมาพวกไอ้นี่งองไม่ทันเลยเห็นปะ ยังไงพอผมมาถึงก็งอกไม่ทันอะ เจอนักเหมืองตัวจริงเข้าไปครับ <coughs> ฟาร์มที3หลุมอะ ประหยัดเวลา นี่ผมอยากจะสอนคนงานเอาไว้ว่าถ้ามันมี3หลุมก็ให้มาอยู่ตรงกลางแล้วก็ฟันฟันอย่างนี้ ถึงจะไวเนี่ย ไม่ต้องอย่างนี้ไม่ต้องยืนกลางแล้วปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมสมมติเนี่ยนะ โอ้พอแล้วว่ะ พอที่จะทำไอ้ pickaxe ละ เหลือไอ้ทองแดง โอเคไม้ผมมันจะหล่นแล้วจะหล่น500แล้ววะ ยังไม่พอสักทีนะใช้เยอะมาก วางทางฟาร์มเพิ่มไปก่อนแล้วนะ ยืนมึนอะไรวะเนี่ย คนงานผม ยืนมึนจัดเลยดิ ขาดอีกนิดนึง โอเค พอแล้วเว้ย ทำ pickaxe เวล4แล้วเว้ยคลิปนี้ มันรับไม่ได้ว่าของเต็มเหรอ ของน่าจะเต็มนะผม ของผมน่าจะเต็มนะ มันรับไม่ได้ ต้องเอาไปขายก่อน ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มไม้ตุนไปเรื่อยๆ โอเค มา พีไอเวล4เรามาแล้ว ทำงานไวขึ้นแล้วทีนี้ ขวางไว้หลบไปไป ขวางขวาง เวล5 โอ้โหเวล5ใช้กล้วย pickaxe มาแล้ว ขุดกระจายหมดละ เดี๋ยวไปขายของกันดีกว่า ผมอะไรเนี่ย ตรงนี้ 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 ถูกแล้วมาตรงนี้ นะครับ อันนี้มีผมซื้อกี่อันเนี่ย โอ้ 55 โอเค โอเค มีพึ่งอีก แตงโมไปปลูก ขายของเลยครับ ปาก เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตของเรา จากที่เราไปทำใช้เวลาไปทำ pickaxe 4อยู่นาน ได้ขายได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ยังไม่ทันถึงไหนต้นพวกนี้ ไปขายกัน โอ้ 34,000 เติมไปเติม ไปดูไอ้สวนพึ่งก่อน ไอเห็ดนี่ต้องหาจาก ขวานนี่ผมก็ต้อง ขวานนี่ก็ต้องอัพเหมือนกันนะ 35,000ในการเพิ่มคนงาน โอเค อะไรวะนั่น อ๋ออีเวนต์อันนี้โอเค อีเวนต์มาพอดีเลยเว้ยก่อนจบคลิปเว้ยทำอีเวนต์ก่อนเว้ย ไม่ดูนานลูกไม่ได้ดูนานลูกโทษที ลูกทำเงินไว้อย่างเยอะเลยวะ ไปไปไปเรามาช่วยกันโค่นทุกคน แปะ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  โหแล้วลดทีละ3ด้วยประเด็น ไปไหนก็ทันอยู่แล้ว ในสัตว์เลี้ยงหนีเนี่ยที่จำได้อะ ตอนนี้ขอชิวๆเลยนะครับ ทำอีเวนต์แบบชิวๆอ่ะ <coughs> จะครึ่งหลอดแล้วนะจะครึ่งหลอดแล้วนะเจ็ดครึ่งหลอดครึ่งหลอดคือ750นะ โอ้แล้วเวลาเหลือแบบเหลือๆโอ้โหครึ่งหลอดแล้วครับช่วยกันฟันกี่คนวะเนี่ย ซอยยับอ่ะ เอาเหรอปิ่มแล้วครับปิ่มแล้วหลอด HP ปิ่มแล้ว หลอด HP ปิ่มจัดอะ จะหมดแล้วเหลืออีก300โอ้ โอ้ไม่ อ๋อไม้หมดแล้วไปฟาร์มไปเป็นพันไปเลย เหลือเชื่อ แต่ โอเค ได้อะไรได้อะไรได้อะไรแป๊ะกบว่ะกบสุดเจ๋ง ไม่โกย1,000 เก็บผลไม้อีก หมดแล้วใช่ไหม เขาขี่เรือมาวะ โอ้นี่มาตัวเปล่าเลย อันไหนผมว่าอันนี้เหรอ อันนี้แหละ ไม่น่าผิดหรอก อันนี้ถูกแล้วถูกแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ